สวัสดีค่ะสายรุ้งเฮงค่ะวันนี้นะคะก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาน,นะคะซึ่งจะเป็นการโอนเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะสำหรับปีการผลิต2,564ทับ65รอบที่1ก็เป็นงวดที่1และก็งวดที่2นะคะมาดูกันว่าจะเป็นที่ไหนกันบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไวให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดที่ไม่ใหม่ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะสำหรับการโอนเงินนะคะก็จะมีการโอนเงินให้ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่9พฤศจิกายน2564นะคะซึ่งธนาคารจะโอนเงินชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าวสำหรับเกษตรกร,กรที่แจ้งวันที่เก็บเกี่ยวนะคะงวดที่1ก็คือไม่เกินวันที่14ตุลาคม2564 และงวดที่2ไม่เกินวันที่21ตุลาคม2564ค่ะมาดูกันนะคะสำหรับตารางการโอนเงินค่ะ และนี่ก็เป็นตารางการโอนเงินนะคะ400กว่ารายสำหรับประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต2,564ทับ65รอบที่1นะคะข้อมูลเตรียมโอนครั้งที่1ในวันที่9พฤศจิกาย,ยน2,564นะคะสำหรับงวดที่1และก็งวดที่2ของจังหวัดศรีสะเกดนั่นเองนะคะมาดูแต่ละสาขานะคะว่าจะมีจำนวนกี่รายกันบ้างสำหรับสาขาแรกนะคะสาขากันทารักษ์นะคะ23ราย สาขากันทารารม24รายสาขาขุคัน25รายสาขาคุนหาร14รายสาขาถนนพระวิหาร10รายสาขาน้ำเกลี้ยง16รายสาขาโนนคูนหรายสาขาเบญจารักษ์16รายสาขาปรางกู่1อรายสาขาพายุ16รายสาขาโพศรีสุวรรณ19ราย สาขาไพรบึงยีบเอ็ดรายสาขาภูสิงห์ยีรายสาขายางชุมน้อย29รายสาขาราศีสไล 141รายสาขาวังหิน4รายสาขาศรีรัตนะ7รายสาขาศรีสเกต21รายสาขาห้วยทับทัน19รายสาขาอุทุมพรพิสัย38รายค่ะรวมทั้งสำนักงานทก,นสากสจังหวัดศรีสเกตอยู่ที่จำนวน479รายเป็นเงิน กว่า4ล้านกว่าบาทนะคะที่จะมีการโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่9พฤศจิกายน2564นี้ค่ะยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่คาดว่าจะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้ค่ะ